ดาเอกของโลก แล้วเราทีเนี้ย เราก็เป็นคนเหมือนกันกับท่าน ถ้าเราปรารภตัวเองว่าเราก็เป็นคนคนหนึ่ง แล้วก็คิดว่าคงจะมีความสามารถ ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะยังไม่สามารถเข้าถึงธรรม แต่ถ้าเรามีความเพียรมีความพยายามในการประพฤติในการปฏิบัติ แม้แต่องค์สมเด็จพระศาสดา กว่าที่ท่านจะสามารถบรรลุธรรม แล้วก็นำหลักธรรมคำสั่งสอนมาบอกมากล่าว มาแสดงให้เราได้ฟังนั้น ท่านก็ลำบากมาเหมือนกัน ท่านต้องอดท่านต้องทนต้องฝึกหัดลำบาก อย่างที่เราได้ฟังท่านพระอาจารย์เทศ บารมีสิบทัศ ตั้งแต่ทานบารมีศีลบารมี เนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีไปจนถึงเมตตาอุเบกขาบารมี กว่าที่ท่านจะสะสมสร้างบารมีแต่ละบารมีจนเต็ม ครบจนเต็ม แยกออกเป็นอุปปารมีปรมัตถปารมีท่านก็ใช้เวลา และการที่ท่านดำเนินชีวิตในการสะสมสร้างบารมีนั้น ก็ไม่ใช่ว่าทำได้ง่ายๆถ้าเราเอาชีวิตของเราไปเปรียบเทียบ ไปเปรียบเทียบกับความลำบากของพุทธเจ้า ที่ท่านได้เกิดมา ได้สะสมบุญญาบารมีจนมาตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระศาสดานั้น อาตมาคิดว่าแทบจะเปรียบเทียบกันไม่ได้เลย ในความลำบาก ในการต้องมาอดมาทนต้องมาฝึกหัดจิตใจ แต่เราท่านทั้งหลาย ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่สามารถอดทนได้ถึงขนาดนั้น แต่เราก็กำลังมาเจริญรอยตาม ท่านบอกว่าอริยังโขปนะอหัง ธัมมเนโรกุตลังธัมมังปุริสัสสะสัทธานังปัญญเปมิ ดูก่อนพราหมณ์ เรากล่าวว่า โลกุตละธรรมอันประเสริฐอันเป็นอริยะอันประเสริฐนี้ เป็นสมบัติของมนุษย์ทุกคน อริยังโขปนะอหัง ธัมมเนโรกุตลังธัมมังปุริสัสสะสัทธานังปัญญเปมิ โลกุตละธรรมอันประเสริฐนี้ ท่านบอกว่าเป็นอริยะอันประเสริฐเป็นสมบัติ เป็นสมบัติของมนุษย์ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงก็ดีไม่ว่าจะเป็นผู้ชายก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ก็ดี หลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระศาสดาซึ่งเป็นโลกุตตรธรรมนั้น เป็นสมบัติของเราทุกคน สำคัญอยู่ว่าเราจะน้อมจิตน้อมใจ เข้ามาประพฤติเข้ามาปฏิบัติมากน้อยขนาดไหน หลักธรรมคำสั่งสอนนั้นไม่ได้จำกัด ไม่ได้จำกัดว่าเป็นเด็กไม่ได้จำกัดว่าเป็นผู้ใหญ่ ไม่ได้จำกัดว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย ไม่ได้จำกัดว่าเป็นคนหนุ่มคนสาวคนทุกข์คนยาก ไม่ได้จำกัดว่าจะจำเพาะเจาะจงเป็นคนร่ำเป็นคนรวย สำคัญอยู่ว่าบุคคลเหล่านั้นเนี่ย เขาจะเข้ามาปฏิบัติ ตามอริยมรรคที่องค์สมเด็จพระศาสดาได้วางไว้มากน้อยขนาดไหน ฉะนั้นเราท่านทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้า แม้แต่ญาติโยม อุบาสกอุบาสิกาที่ยังหนุ่มยังแน่นแม้แต่เด็กๆลูกหลานสามเณรตัวเล็กๆก็เช่นเดียวกัน ถ้าบุคคลเหล่านี้ น้อมชีวิตน้อมจิตน้อมใจเข้ามาประพฤติเข้ามาปฏิบัติธรรม เขาก็จะได้พบความสุข อันเป็นอริยะอันประเสริฐเป็นโลกุตตรธรรม ซึ่งเราสามารถจะเข้าถึงได้เข้าเห็นได้ แต่สิ่งเหล่านั้นต้องอาศัยการปฏิบัติ เราไม่สามารถที่จะไปซื้อเอาได้ ไม่สามารถที่จะไปขอกันได้ อักขาตาโรตถาคตาปฏิสันนาปฏิโมกขันติ ตุมเหหิกิจจังอาตปังอักขาตาโรตถาคตา ปฏิสันนาปฏิโมกขันติชายิโนมรพันธนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคต เป็นผู้ชี้บอกทางเท่านั้น หน้าที่ของเธอทั้งหลายความเพียรพยายามในการประพฤติในการปฏิบัติ เธอจะต้องประพฤติปฏิบัติเอง จึงจะพ้นจากบ่วงแห่งมาร หลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระศาสดาจึงอยู่ที่การปฏิบัติ โอปนยิโกถ้าเราน้อมเข้ามาและนำไปประพฤตินำไปปฏิบัติเราก็จะเกิดผล สิ่งเหล่านี้ไปซื้อเอาไม่ได้ ไปขอกันไม่ได้ เหมือนที่พระอาจารย์ท่านได้ตอกย้ำว่าเราเวลาไปกราบครูบาอาจารย์ไปขอบารมีท่าน ไปขอบารมีหลวงปู่นั้นไปขอบารมีอาจารย์นั้นอาจารย์นี้ให้ช่วย ท่านจะช่วยเราได้มากน้อยขนาดไหน ท่านก็อาจจะช่วยได้ในการให้กำลังใจเราในการต่อสู้ชีวิตในการประพฤติในการปฏิบัติ แต่การที่จะทำให้เราเข้าถึง เข้าถึงโลกุตตรธรรมเข้าถึงความสุขอันเป็นอริยะนั้น เราต้องมาทำเอง เราต้องมาประพฤติมาปฏิบัติเอง อาตมาจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไม ทำไมเราท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี่เนี่ย เราก็รู้อยู่ว่าถ้าเรามานิเพธพรารามเนี่ยเราต้องลำบาก หนึ่งแล้วเราต้องอดข้าวละวันหนึ่ง วันวิสาขะ แต่ว่าทุกปีที่มาก็เห็นญาติโยมเยอะ โดยเฉพาะปีนี้ตามที่ เห็นเห็นกันอยู่ก็คงจะเป็นพัน ถ้าฝนไม่ตกก็คิดว่าคงจะมากกว่านี้ ถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าลำบากเราต้องอดต้องทนแต่สิ่งเหล่านี้เราต้องมาทำเอาเอง จะอยู่ไกลขนาดไหนบางคนมาจากต่างประเทศ บางคนมาจากภาคกลางบางคนมาจากภาคใต้มาจากภาคเหนือ แต่เราก็มาฝึกหัด เพื่อให้พบความสุข อาตมาได้มีโอกาสได้พูดคุยกับอาจารย์องค์หนึ่ง ท่านเดินทางไปแสดงธรรมที่สหรัฐอเมริกา ท่านอาจารย์ดอกเตอร์บุญธรรมท่านเป็นพระธรรมทูตสายต่างประเทศ ท่านบอกว่าในขณะที่ท่านกำลังทำงานอยู่ที่ต่างประเทศ อบรมพวกฝรั่งเนี่ย ท่านบอกว่ามีฝรั่งบางคนเนี่ย เขาเดินทางมาปฏิบัติธรรมกับท่านเนี่ย ห่างกันในการเดินทางในแต่ละรัฐแต่ละรัฐไม่รู้ว่ากี่กิโล เขาอยู่ไกลๆ เดินทางมาเป็นพันกิโลก็มี แต่ว่าเขาก็มาปฏิบัติ ท่านก็เลยถาม ถามบอกว่าโยม ทำไมโยมต้องเดินทางมาไกลขนาดนี้มาประพฤติมาปฏิบัติอยู่ที่นี่ โยมได้อะไร ฝรั่งเขาตอบว่าอย่างไร เขาบอกว่าการที่ผมมาทำบุญมาประพฤติมาปฏิบัติมารักษาศีลกับท่านเนี่ย สิ่งที่ผมได้รับนั้น ผมไปหาซื้อเอาไม่ได้ ผมไปซื้อในตลาดผมไปซื้อในห้างซุปเปอร์มาร์เก็ตผมไปซื้อนำที่ร้านขายของไม่ได้ แต่ความสุขที่ผมได้รับที่เกิดขึ้นกับจิตใจผมนี้ ผมได้พบผมได้เห็น ผมได้สัมผัสที่นี่ ถึงแม้ว่าผมจะอยู่ไกลขนาดไหนจะลำบากลำบนในการเดินทางขนาดไหนผมก็ต้องมา เพราะว่าผมมาที่นี่แล้วผมมีความสุข และความสุขเหล่านี้ไม่ได้เป็นความสุขที่อิงแอบด้วยอามิส ถึงแม้ว่ามาที่นี่จะมาด้วยความทุกข์ยากลำบากอยู่ก็อยู่ตามป่าตามเขา แต่ว่าความสุขเหล่านี้เกิดขึ้นที่จิตใจ เป็นความสุขที่หล่อเลี้ยงจิตใจถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รับความสะดวกสบาย แต่เราก็เห็นคุณค่าสิ่งเหล่านี้ แล้วสิ่งเหล่านี้เราก็ไปหาซื้อไม่ได้ ไปซื้อในตลาดไปซื้อกับ ในห้างซุปเปอร์มาร์เก็ตไม่ได้นอกจากเราจะมาทำเอง เราจะมาประพฤติมาปฏิบัติเอง ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราจึงต้องมาขวนขวายเราจึงต้องมาอดมาทน ส่วนหนึ่งนั้น ชื่อว่าเรามาบูชา เราบูชาคุณแห่งคุณงามความดีประพฤติปฏิบัติ ตามอริยมรรคที่องค์สมเด็จพระศาสดาได้บอกได้แสดง สร้างบารมี สร้างบารมีตั้งแต่ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีขันติบารมี ที่เรามาอดมาทนเนี่ย สิ่งเหล่านี้ชื่อว่าเป็นการสะสมให้เกิดขึ้นกับจิตใจเป็นการฝังทรัพย์ ยัสทาเนนะสีเลนะสัญญเมนะธเมนะจะนิธิสุนิหิโต โหติอิทิยาปุริสัสสวาเจติยัมหิจะสังเควา มาตริปิตริอโถเชธัมหิภาตริ ไม่ว่าจะเป็นการฝังไว้กับการให้ทาน ที่เราได้เสียสละคนละเล็กคนละน้อยตามกำลังศรัทธาตามกำลังทรัพย์ที่เรามีอยู่ อย่างการที่เรามาร่วมบุญ ยกช่อฟ้า ร่วมสร้างศาลาวันวาน หรือการรักษาศีล การรักษาศีลการข่มจิตข่มใจ ในการประพฤติในการปฏิบัติแม้แต่อดข้าว พุทธเจ้าท่านบอกว่าศรัทธา กุลปุตเตนะวิริยังอาละพิตุง กุลบุตรผู้บวชแล้วด้วยศรัทธาพึงปารภการกระทำความเพียร กามังตะโจจะนหาโรจะอธิจาวะอาสิสตุ แม้เนื้อและเลือดในสรีระนี้จะเหือดแห้งไปก็ตามที ถ้ายังไม่บรรลุผล เราจะไม่ยอมลุกออกจากที่นี่ อาตมาคิดว่าญาติโยมก็คงเหมือนกัน ถ้ายังไม่ฟังเทศจบก็คงจะยังไม่ได้ลุกออกไปตักอาหาร ก็คงจะยังไม่ได้ฉันข้าว นั่นก็ชื่อว่าเป็นการข่มจิตข่มใจเป็นการฝึกหัดจิตใจเป็นการสร้างบารมี เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นสัมภารธรรม นำชีวิตนำจิตวิญญาณเราให้เดินทางในวันข้างหน้า ชีวิตที่เราเกิดมา ถ้าสมมติว่าเราเกิดมาแค่นี้ สมมติว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มี ตายแล้วก็แล้วกันไปเลย ไม่ต้องมาเกิดไม่ต้องมาแก่ไม่ต้องมาเจ็บมาตายอีกเราคงจะต้องไม่มาทำอย่างนี้ แต่ว่าชีวิตที่เราเกิดมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่นี้ อาตมาจะเล่าเรื่องหนึ่ง ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังสักนิดหนึ่งเผื่อว่าจะเป็นการปลุกเร้าจิตใจ เมื่อประมาณเดือนกุมภาเนี่ยนะ อาตมาได้มีโอกาสไปแสดงธรรมงานปฏิบัติธรรมที่จังหวัดร้อยเอ็ด ไปพบอาจารย์องค์หนึ่ง ท่านชื่อว่าอาจารย์มหาวรชัด ชีวิตท่านเนี่ย มีประสบการณ์อยู่แปลกๆโยมจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ตอนนี้ท่านก็ยังมีชีวิตอยู่ ญาติโยมหลายคนอาจจะรู้จักท่านเคยไปจำพรรษาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ท่านจบประโยคเก้า จบประโยคเก้าตั้งแต่เป็นเณร พอจบประโยคเก้าทีนี้ท่านก็บวช เป็นนาคหลวงพระเจ้าแผ่นดินบวชให้ พอบวชพอประพฤติพอปฏิบัติธรรมไป ถึงแม้ว่าจะเรียนจนจบประโยคเก้า เชื่ออยู่แต่ว่ามันไม่เชื่อ ถึงแม้ว่าจะเชื่อในบางส่วนในหลักธรรมคำสั่งสอน แต่การที่จะเชื่อให้อย่างเข้าไปสู่จิตสู่ใจเนี่ยก็ยังไม่มีความเชื่ออย่างแท้จริง ทีนี้ปีหนึ่งเนี่ย ท่านไปจำพรรษาอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ อยู่ที่อำเภอชนแดน ไปจำพรรษาอยู่ในภูเขา ไปจำพรรษาอยู่ที่อำเภอชนแดนไปประพฤติไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่น และอาจารย์ท่านก็บอกว่าท่านมหา ถึงแม้ว่าท่านจะเรียนมามากศึกษามามากท่านก็ยังไม่ค่อยเชื่อในสิ่งเหล่านี้ระวังท่านจะเจอดี ทีนี้วันหนึ่งเนี่ย ท่านจะไปสรงน้ำ ท่านเดินลงจากภูเขาท่านจะไปสรงน้ำพอลงออกมาเดินลงมามาถึง ตีนเขาจะไปอ่างน้ำจะไปสรงน้ำ ท่านบอกว่ามีความรู้สึกหน้ามืด พอหน้ามืดทีนี้ท่านก็ทรุดลงไป พอทรุดลงไปล้มลง ท่านบอกว่าร่างร่างหนึ่งเนี่ยทรุดลงไปอีกร่างหนึ่งก็ยังอยู่ อีกร่างหนึ่งหลุดออกมาจากร่างนั้นแกบอก สามเณรที่อยู่ใกล้ๆเขาเห็นเขาเห็นเขาก็ร้องเขาบอกท่านอาจารย์มหาเป็นอะไรท่านอาจารย์มหาเป็นอะไรทำไมถึงล้มลง ก็เลยไปเรียกพระ ไปเรียกพระไปเรียกโยมมาก็เอาร่างของท่านเนี่ย ขึ้นไปไว้บนศาลา ท่านก็ยังเห็นอยู่ท่านบอก ท่านก็ยังเห็นร่างของท่านเนี่ยเขาไปไว้บนศาลาท่านพยายามที่จะเข้าร่างตัวเอง จะเข้าร่างตัวเองเข้ายังไงก็เข้าไม่ได้ เข้าไปแล้วก็ไม่ยอมลุกขึ้นท่านบอก พอไปไปมามาทีนี้ มีผู้หญิงคนหนึ่ง มีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีเขียว มีผ้าสบาย เดินเข้ามาหาท่าน พอเดินเข้ามาหาเขามากราบเขาก็มาบอกว่าท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ตายแล้ว ถึงท่านอาจารย์จะเข้าร่างยังไงก็คงไม่ฟื้นหรอกตอนนี้ท่านอาจารย์ตายแล้วจะพาไปเขาบอก เขาก็เลยพาไปท่านก็เดินตามผู้หญิงคนนั้นไป พอเดินตามผู้หญิงคนนั้นไปก็ไปหา ถ้าพูดให้เราเข้าใจง่ายๆอาจจะเรียกว่ายมบาลก็ได้ พอเข้าไปหาเขาก็สอบสวนเขาก็ถามเรื่องราวอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นการบวชการทำบุญการประพฤติการปฏิบัติ พอไปไปมามาที่นี่ เขาบอกว่าจะต่ออายุให้ท่าน อีกห้าปี อีกห้าปีให้ท่านกลับไปเมืองมนุษย์ให้อยู่อีกห้าปี แต่ท่านก็ไม่แน่ใจว่าห้าปีสวรรค์หรือว่าห้าปีนรกหรือว่าห้าปีเมืองมนุษย์ แต่ว่าก่อนที่เขาจะเอาไปคืนเนี่ย เขาบอกว่าให้ไปดูอะไรก่อนก็ได้ก่อนที่จะคืนไป เขาก็พาไปดู พาไปดูสวรรค์ท่านบอกว่าอยากไปหาปู่ เขาก็พาไปหาปู่ท่าน พอไปหาปู่ที่นี่ เห็นปู่อยู่ที่สวรรค์มีความเป็นอยู่สุขสบายท่านก็ถาม ถามปู่บอกว่าปู่ ย่าไม่ได้มาอยู่ด้วยหรือ ย่าตายนานแล้วย่าไม่ได้มาอยู่กับปู่หรือ ปู่บอกว่าอย่างไร ปู่บอกว่าย่าน่ะไม่มาอยู่กับปู่ เพราะว่าย่าไม่ได้ทำบุญ ตั้งแต่สมัยเป็นโยมเนี่ยปู่จะเป็นคนเข้าวัด เป็นคนเข้าวัดเป็นคนทำบุญเป็นคนรักษาศีล แต่ว่าย่านี่ เป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจสิ่งเหล่านี้ ถึงแม้ว่าหลานจะบวชแต่ว่าย่าก็ไม่สนใจไม่ได้ทำบุญไม่ได้รักษาศีล เผลอๆบางทีปู่ไปทำบุญย่ายังดุอีกย่ายังด่าอีก เพราะว่าย่าไม่ได้ทำบุญตอนนี้ย่าไปตกนรก แต่สิ่งเหล่านี้เรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดพอสมควร อย่างที่เรามาประพฤติมาปฏิบัติธรรม ถ้าภรรยามามารักษาศีลมาทำบุญมาอะไรต่างๆถ้าสามีไม่อนุโมทนาด้วยเนี่ย เราก็ไม่สามารถจะแบ่งกันได้ โดยเฉพาะการรักษาศีลการประพฤติการปฏิบัติสิ่งเหล่านี้ยิ่งไม่สามารถที่จะแบ่งกันได้ ก็เลยบอกว่าย่าน่ะไปตกนรกย่าไม่ได้มาอยู่กับปู่ ท่านสงสารท่านก็เลยบอกว่าขอไปดูย่าหน่อย เขาก็เลยพาไป พอเขาพาไปทีนี้ไปเห็นย่าตกนรก ไปตกนรกได้รับความร้อนแผดเผาไม่ว่าจะเป็นอ่าเป็นได้รับความร้อนแผดเผาได้รับความทุกข์ทรมาน ท่านสงสาร ท่านก็เลยนั่งสมาธิท่านบอก พอนั่งสมาธิท่านก็แผ่เมตตา แผ่เมตตาขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเหล่านี้ให้กับย่า ให้พ้นจากความร้อนให้พ้นจากความทุกข์ในนรกนี้แต่ว่าก็ช่วยไม่ได้มาก ท่านบอกว่าความร้อนเหล่านั้นลดลงไป แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะช่วยให้ย่านั้นพ้นจากนรกได้ พอเสร็จทีนี้เขาก็พาไปดูพวกสิ่งของอะไรต่างๆที่แกทำบุญ เขาก็พามาส่ง พอเขาพามาส่งเนี่ยเพราะว่าแกเนี่ยเป็นนาคหลวง เขาจะต้องรอคอย การพระราชทานเพลิงศพ ท่านบอกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ สมเด็จพระโอรสาธิราชเนี่ยนำน้ำพระราชทานมาอาบศพท่าน ก็เลยคอยคอยไม้จันทร์ เขามีพิธีกรรมเพราะว่าท่านเป็นนาคหลวงเป็นคนพิเศษ เขาก็เลยเอาร่างของท่านเนี่ยไปใส่โลง แล้วก็เอาน้ำแข็งประคบไว้ แล้วก็เอาใบชาเนี่ยใส่ไว้ในโลงประคบไว้กับน้ำแข็ง สิบห้าวัน โยมจะเชื่อไหมสิบห้าวันเขาเอามาส่ง พอเขาเอามาส่งแกเข้าไปในโลงแกบอกพอรู้สึกตัวขึ้น พอรู้สึกตัวขึ้นก็เหนื่อยเพราะว่าหลายวัน แต่ว่าแกก็ เอาปากเนี่ยเขา เขาเอาพวกอาจจะเป็นเทียนหรือเป็นอะไรเขายัดไว้แกก็คายออก พอคายออกแกก็ หันออกมาแกก็อมน้ำแข็งเพราะว่าเขาเอาน้ำแข็ง ประคบไว้อยู่แกก็อมน้ำแข็งแกบอกว่าพอมีแรงขึ้นมาหน่อย แกก็ใช้ ปากเนี่ยกัด กัดด้ายที่เขามัดตาสังเนี่ยกัดออก เอาใช้ฟันเนี่ยกัดออก แกบอกว่าพออมน้ำแข็งมือแรงหน่อยทีนี้แกก็ใช้แขนเนี่ย รวบรวมพลังแกบอกใช้แขนกระทุ้ง ข้างๆลงบึ๊บ ตอนนั้นพระกำลังสวดอยู่พอดีแกบอก กำลังสวดสหัสนัยอยู่พอดี พอกำลังสวดสหัสนัยได้ยินเสียงปุ๊บพระเงียบกริบเลยแกบอก เอ๊ะเสียงอะไร แต่ก็ยังไม่กลัวก็ยังพากันสวดต่อเงียบระยะหนึ่งก็สวดต่อ ทีนี้แกก็รวบรวมพลังแกอีกทีนี้อมน้ำแข็งแล้วรวบรวมพลังอีกทีนี้เอาแรงกว่าเดิมเลยปุ๊บเลยทีนี้ ทีนี้ไม่เงียบแล้วทั้งพระทั้งโยมแตกคือเลย ลงศาลากันวิ่งกันอลหม่านเลยแกบอกแกได้ยินเสียงอยู่แกนอนฟัง แต่ทีนี้โยมแม่ของแกเนี่ย โยมแม่ของแกเนี่ย สงสัย สงสัยว่ามีอะไรเข้าไปอยู่ในโลงหรือว่าจะเป็นพระลูกชายฟื้น โยมแม่แกก็เลยเรียกน้องเรียกพี่น้องขึ้นมาบอกไม่ใช่พระลูกพระฟื้นหรือไปเปิดดูโลงสิจะไปกลัวอะไร เขาก็เลยไปเปิดโลง ยกโลงลงมาก็เปิดโลงขึ้นก็เห็นแกเนี่ย อ้าปากขอกินน้ำลืนตาขึ้นพอมองหน้าเห็นแม่แกก็บอกแม่ พอแม่เห็นลูกแค่นั้นก็ร้องไห้ใส่กันแล้วบอกลูกพระฟื้นแล้วลูกพระฟื้นแล้ว เขาก็เลยเอาร่างของแกออกจากโลงมามาปฐมพยาบาลมาช่วยจนฟื้นขึ้นมามีอาการปกติ แกก็เลยมาเล่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยให้คนที่อยู่ ในศาลาฟังจนเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวกันจนรายการโทรทัศน์ เขาเอาไปออกรายการโทรทัศน์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถ้าอาตมาจำไม่ผิดเขาเอาไปสัมภาษณ์ ตายไปสิบห้าวันเนี่ยไปอยู่ที่ไหนบ้างไปเห็นอะไรบ้างไปเจออะไรบ้างใครที่ เคยดูโทรทัศน์สนใจทางด้านเรื่องเหล่านี้อาจจะ รายการอะไรอาตมาก็จำไม่ได้ท่านพูดให้ฟังอยู่ เมื่อตอนเดือนกุมภาพันธ์ท่านมาช่วยงานหลวงตาสมบูรณ์ท่านมาแสดงธรรมท่านก็เล่าเรื่องนี้ให้ญาติโยมทั้งหลายฟัง เรื่องที่อาตมาเล่าให้ฟังไม่ใช่เล่าให้เชื่อ ตอนนี้ท่านก็ยังมีชีวิตอยู่ แต่ให้เราได้นำไปคิดได้นำไปพิจารณา ว่าการที่เรามาทำอย่างนี้เนี่ยมาประพฤติมาปฏิบัติอย่างนี้ ส่วนหนึ่งนั้นเรามาบูชา เรามาบูชาองค์สมเด็จพระศาสดาในวิสาขบูชานี้ แต่อีกส่วนหนึ่งนั้นเรามาปลุกเร้าจิตใจของเราเนี่ยให้รู้จักคุณค่าของชีวิต ให้แสวงหาสิ่งที่จะมาป้องกันภัยให้กับชีวิตให้เรามาแสวงหาสัมภาระธรรม ในการที่จะเดินทางในวัฏสงสารนี้ พุทธเจ้าท่านบอกว่าทีคาชาครโตรัตติง ทีคังสันตัสสะโยชนัง ทีโคสังสเรสัทธัมมัสสะอวิชานตัง ท่านบอกว่าหนทางโยชน์หนึ่งนั้น ยาวไกลสำหรับคนที่ล้าแล้ว กลางคืนคืนหนึ่งนั้น จะเป็นเวลาอันยาวนานสำหรับคนนอนไม่หลับ แต่ว่าวัฏฏะสงสารนี้ ที่เราเกิดมาแก่เกิดมาเจ็บเกิดมาตายนี้ยาวไกล สำหรับคนที่ไม่รู้จักหลักธรรมคำสั่งสอนสำหรับผู้ที่มีอวิชชา ทำให้เราไม่รู้แจ้งในความจริงของชีวิตทำให้เราไม่สามารถแสวงหาสิ่งที่จะมาป้องกันภัย ถ้าเราเอาชีวิตพุทธเจ้ามาศึกษาเราจะเห็น ถ้าเราเปรียบเทียบดูให้เราเห็นง่ายๆท่านเป็นถึงกษัตริย์ เป็นถึงกษัตริย์มีความเป็นอยู่สุขสบายท่านทำไมถึงต้องมาบวช ทำไมต้องมาอดทำไมต้องมาทนทำไมต้องมาอยู่ป่า แล้วเราทีเนี้ย ถ้าเราเห็นท่าน แล้วเอาท่านมาเป็นตัวอย่างในการที่จะปรารภจิตใจในการประพฤติในการปฏิบัติเราจะมีกำลังใจ ท่านไปเห็นคนแก่ ท่านไปเห็นคนเจ็บไข้ได้ป่วยท่านไปเห็นคนตาย ท่านก็นำมาคิด นำมาคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราอย่างแน่นอน ทีนี้เราล่ะ ไม่ว่าใครทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ ไม่มีใครที่จะสามารถสิ่งเหล่านี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการเกิดการแก่การเจ็บการตาย การพลัดพรากจากสิ่งของสิ่งที่เรารัก เราจะรักขนาดไหน ปิยโตชายเตโสโกปิยโตชายเตพยัง ปิยโตวิปมุตตัสสะ นัตถิกุโต นัตถิ โสโกกุโตพยัง ถ้าเราไปรักสิ่งของเรามีของรักอะไรสิ่งเหล่านั้นจะนำมาซึ่งความโศก เรามีของรักสิ่งเหล่านั้นก็จะนำมาซึ่งภัย ถ้าเราไม่มีของรักถ้าเราไม่รักเราไม่หลงกับสิ่งเหล่านั้นโศกและภัยจะมีได้อย่างไร เพราะว่าเราเกิดมาเราได้อนุเคราะห์กันสงเคราะห์กันสิ่งเหล่านั้นเกิดความผูกพัน เมื่อเกิดความผูกพันก็เกิดความยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งเหล่านั้น นี่คือลูกเรา นี่คือรถเรานี่คือบ้านเรานี่คือทรัพย์สมบัติเรานี่คือสิ่งของเรา เพราะเราไปยึดในสิ่งที่เรารักเพราะเราไปยึดในสิ่งที่เราหลง เราก็เลยมีโศก เราก็เลยมีภัยเมื่อเราพลัดพรากจากสิ่งเหล่านั้น แต่ที่จริงแล้วแม้แต่ตัวของเราเนี่ยก็ไม่ใช่ของเรา สิ่งเหล่านั้นจะเป็นของเราได้อย่างไร เราจึงเอาสิ่งเหล่านี้มาศึกษา ถึงแม้ว่าเราจะร่ำจะรวยเราจะสวยจะงามมากมายขนาดไหน เราก็ไม่สามารถที่จะพ้นจากสิ่งเหล่านั้นได้ ป่าเอ๋ยป่าช้าเป็นศาลาหลังสุดท้ายของชายหญิง มีอำนาจชาติยศปรากฏจริง ตายแน่นิ่งให้เขาเผาเท่าเทียมกัน เมื่อไม่ตายต่างวุ่นวายหมายหองฆ่าเพราะตัณหาพาความคิดให้ผิดผัน ที่สุดแล้วแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน อย่าหุนหันพลันหลงปงเถิดเอ่ย ชีวิตเราตกอยู่ใต้กฎแห่งความเป็นจริงคือแก่คือเจ็บคือตาย เราจึงต้องมาแสวงหา มาแสวงหาบุญกุศลมาแสวงหาหลักธรรมคำสั่งสอนเพื่อที่จะเป็นเครื่องดำเนินชีวิตฉะนั้นในการที่เราได้มาประพฤติในการมาปฏิบัติธรรมในวิสาขบูชาปีนี้ เราได้อดเราได้ทนบางท่านอาจจะคิดว่ามาลำบาก อาจจะคิดว่ามาลำบากมาทุกข์มายากแต่ให้เราได้มองเห็นคุณค่า สิ่งที่ละเอียดลงไปกว่านั้นสิ่งที่ลึกลงไปกว่านั้น สิ่งที่เราจะได้อาศัยในการเดินทางในวันข้างหน้านั้นเป็นสิ่งที่มีคุณค่า เราจึงต้องมาแลก แล้วก็ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่ใช่ว่าเพราะ เราจะมาทำเฉพาะวันนี้ ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ ถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่ เราก็จะต้องฝึกหัดจะต้องประพฤติจะต้องปฏิบัติกันต่อไป จนถึงที่สุดแห่งการดับทุกข์ ในการที่เราจะไม่ต้องมาเวียนมาว่ายมาตายมาเกิดมาร้องไห้มาเสียใจจากลูกตายจากผัวตายจากเมียตาย ฉะนั้นอาตมาจึงขออนุโมทนาสาธุ ในการภาคเพียรพยายามในการประพฤติในการปฏิบัติในการอดการทน ที่เรามาอดมาทนมาประพฤติมาปฏิบัติในวิสาขบูชาปีนี้ เนี่ยเมืองนาแม่ใหญ่ละสงสารคาสิเว้าไปหลาย ย่านแม่ใหญ่ขาพระบ่แม่นบักท่องขาพระเด้ มันคือโหดนแท้พระองค์นี้ปฏิบัติมันพอแห้งแล้วเด้บ่ได้สันตั้งแต่เมื่อวานนี้ปฏิบัติอีก ก็คงจะขอสมควรแก่เวลาแต่เพียงเท่านี้ขอ อ้างอิงเอาบุญกุศลคุณงามความดีความอดความทนที่เราท่านทั้งหลายได้อดได้ทนได้ฝึกได้หัด ได้ประพฤติได้ปฏิบัติในวิสาขบูชาปีนี้หรือว่าในการประพฤติในการปฏิบัติตั้งแต่อดีตก็ดีขอจงเป็นตบะเป็นคารวะปัจจัยนำส่งดวงจิตดวงวิญญาณดวงนี้ให้เป็นผู้ที่มีความเจริญในศีลในธรรมในคุณงามความดียิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ